สวัสดีครับสำหรับใบงานที่ 3 นะครับ วันนี้เราจะพูดถึงตัว Table แล้วก็ตัว Data Filtering นะครับ โดยนักศึกษาครับอาจารย์ขอกลับมาย้ำในเรื่องของการกำหนดชื่อไฟล์ แล้วก็การตั้ง cover นิดนึงนะฮะหลังจากที่คราวที่แล้วเนี่ยพวกเราอาจจะเริ่มมีความเขาเรียกว่าไม่ได้ทำตามนั้นนะครับ อาจารย์ย้ำนะครับ ขอให้ตั้งชื่อนะครับ มี worksheet ตัวแรกครับเป็น cover แล้วก็เป็นชื่อนามสกุลนะครับนักศึกษาแล้วก็เบอร์หมายเลขกลุ่มนะครับของเราเองแล้วก็ต้องตั้งชื่อตรงนี้เป็น cover ตัวเล็กตัวใหญ่ไม่ว่ากันครับ แต่ขอให้ตั้งตรงนี้ออกมานะครับ ส่วนที่2นะครับในส่วนของชื่อไฟล์นะครับเป็นไฟล์ Excel เนาะนะครับยังย้ำนะครับว่าทุกคนจะต้องตั้งตามข้อกำหนดของชื่อไฟล์ที่อาจารย์ตั้งนะครับอย่างเช่นกลุ่ม 3 นะครับวันนี้ lab 3 นะครับอยู่กลุ่มที่เท่าไหร่ก็ตามนะครับตั้งตามนี้โทษทีอันนี้ตั้งผิดนะ ชื่อไฟล์ต้องระบุชื่อกลุ่มชื่อใบงานนะครับ แล้วก็ชื่อกลุ่มแล้วก็รหัสนักศึกษานะครับ วันนี้เป็นใบงาน 03 นะครับ เรื่องอื่นๆครับก็หลายคนก็ยังส่งได้อยู่นะครับ ตามปกติไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ทีนี้นะครับวันนี้เนี่ยสไตล์ของ lab เราจะพูดถึงเรื่องของตัวการสร้าง Table กับตัวทำ Data Filtering นะครับ ทีนี้นะครับนักศึกษาจะต้องดาวน์โหลดไฟล์นะครับ ไฟล์นี้มาให้โดยทีนี้จะสังเกตว่าบางคนเนี่ยใช้วิธีการมานั่งพิมพ์นะครับแลบของอาจารย์ที่นำเสนอนี้นะครับ เป็นแลบที่ทำได้ทันเวลานะครับ ถ้าเราทำถูกต้องวิธีการ คือผมเชื่อหลาย ๆ คนผ่านมา2แลบแล้วเราจะพบว่าแลบที่เราทำเนี่ยทำไมทำไปแล้วมันไม่เขาเรียกทำไม่ทันนะครับ เพราะเราทำผิดวิธีนะครับ เพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำถูกวิธีนะครับแลบนี้สามารถทำเสร็จได้ในเวลาที่เรากำหนดนะครับ เพราะนั้นก็นะครับอันดับแรกเลยครับ เราไม่ต้องพิมพ์ทุกอย่างเองครับ เราใช้วิธีการดาวน์โหลดข้อมูลมานะครับ แล้วสังเกตนะครับ คราวนี้อาจารย์จะมีไฟล์นะครับ ตัวนี้คือตัวอย่างไฟล์ที่ได้มาจากหน้าตาลักษณะแบบนี้ หน้าที่ของเราก็คือจะต้องทำการสร้างไฟล์มีรูปแบบตามที่เรากำหนดนะครับ ก็คือจะต้องมีในส่วนของตัวหัวนะครับ ตารางข้างบนเป็นข้อมูลพนักงานบริษัทนะครับ เดี๋ยวให้ค่อยดูเนาะว่ามาจากไหนนะครับกำหนดรหัสนะครับ area part นี้เราจะสร้างให้กลายเป็น table นะครับ ก็วิธีการสร้างนะครับ ก็จริงๆมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับ เราสร้างไฟล์นี้ให้กลายเป็น table นะครับ หลังจากนั้นครับวิธีการก็เราเข้าแค่ rag นะครับ แล้วก็บอกว่าinsert นะครับเป็น table นะครับ มันก็เป็น table ตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ส่วนรูปแบบ pattern ตรงนี้นะครับ มันจะมีเงื่อนไขและข้อกำหนดอยู่ข้างล่างนะครับ ข้อมูลตรงนี้นะครับก็เป็น table เช่นกันนะครับ มันจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ข้อมูล part นี้นะครับ มันก็เป็น table เหมือนกันนะครับ แต่เป็น table นะครับที่ไม่มีการแสดงในส่วนของตัวเขาเรียกว่าฟิลเตอร์นะครับนี่ก็เป็น table เหมือนกันนะครับ ตามที่อาจารย์กำหนดนะครับ คราวนี้มาดูกันครับในส่วนข้อมูลของไฟล์ก็คือว่า เราจะต้องกำหนด detail แล้วก็รายละเอียดตามนี้นะครับ วันนี้นักศึกษาต้องมาสร้าง Table Style เองนะครับ โดยที่จะมีเงื่อนไขว่า 1 ครับ Table Style ของนักศึกษาจะต้องนะครับสร้างมาเป็นเลขประจำตัวของนักศึกษานะหรือนักศึกษาของเราเอง เพราะฉะนั้นนะครับอย่าลืมพอเรามี Table ตัวนี้แล้วครับ ตอนที่ทำดีไซน์ เราจะต้องทำการสร้างนะครับ ตัวสไตล์ตรงนี้นะครับ เป็นรหัสนักศึกษาของเรานะครับ ตามเองหลังจากนั้นครับ สิ่งที่อาจารย์กำหนดเพิ่มเติมคือจะต้องมีการกำหนด head row นะครับ row first row strip แล้วก็ second row strip ตามเงื่อนไขนี้นะครับ ก็คือนักศึกษาต้องมานั่งเลือกเนาะว่าตรงไหนเป็น head row นะครับ head row อยู่ไหนอย่างเงี้ยนะครับ head row หาให้เจอนะครับ นี่คือ head row นะครับ first strip กับ second row strip เราจะต้องจัดนะครับปรับคุณสมบัติตรงนี้นะครับ ให้สอดคล้องกับงานที่อาจารย์ได้ทำนะครับ หลังจากนั้นครับเอกสารทั้งหมดนี้ครับเป็นฟอนต์ไทยสารบรรณนะครับ ขอเป็นเหมือนเดิมเนาะอาจารย์ขอตัวไทยสารบรรณนะครับ ซึ่งผมเชื่อหลาย ๆ คนก็จะเริ่มคุ้นแล้วกับการทำงานงานนี้นะครับ ก็คือเรียงตามลำดับตัวอักษรเนาะนะครับ ไทยสารบรรณนะครับ font size เป็น18 point นะครับไทยสารบรรณ18 point จัดหน้าตาให้มันอยู่ในรูปแบบที่สามารถที่จะดูได้นิดนึงนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวข้อมูลอื่นๆครับ รหัสนักศึกษาขอเป็นตัวหนาสีดำกึ่งกลางอย่างเงี้ยนะครับ ข้อมูลตรงนี้นะครับ เราขอเป็นตัวหนานะครับกึ่งกลางสีดำนะครับ ในส่วนของตัวที่เป็นรายชื่อบริษัทครับ ก็เป็นธรรมดาสีดำจากชิดซ้ายนะครับ ประเภทของภาพยนตร์ตรงนี้นะครับ ประเภทของภาพยนตร์ตรงนี้นะครับ เราต้องบางคนนะครับ อาจารย์ไม่ให้ข้อมูลมา เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการเพิ่ม field เข้าไปเองนะครับ ประเภทของภาพยนตร์นะครับ เราต้องทำการเพิ่ม field ตรงนี้เข้าไปเองครับ คราวนี้เวลาเพิ่ม field นะครับ เราก็คือคลิกขวาลงไปนะครับ insert column ทางเอาโทษอาจารย์ทำผิดนะครับ คลิกขวานะครับ insert เข้าไปก็คือสร้างคอลัมน์ขึ้นมาใหม่ครับ และคอลัมน์นี้ครับข้อมูลที่จะมาใส่นั้นนะครับ มันจะต้องมาจากนะครับในส่วนของตัวเครื่องมือช่วยนะครับ ในการที่จะทำ validate นะครับ ที่เราจะเคยอาจารย์พูดถึงวันก่อนนะครับว่าเราก็ต้องทำการสร้างตัวระบบ validate ขึ้นมา โดย validate นี้มันจะต้องเป็นตัว list นะครับ เอาข้อมูลมาจากไหนครับ อาจารย์เตรียมข้อมูลไว้ข้างล่างแล้วนะครับ นี่คือข้อมูลที่เราจะมาใช้นะครับ แล้วก็จะไปวางในส่วนของตัว บริเวณนี้นะครับ หลังจากนั้นครับ เราจะต้องทำอะไรเพิ่มเติมอีกครับในคำสั่งของอาจารย์ เราจะต้องกำหนดนะครับ input message ตามด้วยข้อความนี้นะครับ โดยที่ไม่ต้องมี title นั่นหมายความว่าตอนที่เรานะครับทำการตกแต่งนะครับตัว input message ตรงนี้ครับ เราวางข้อความตรงนี้เลยโดยที่ไม่ต้องมี title นะครับ อีกครั้งอีกทั้งนะครับในส่วนของตัว error message ขอเป็นแบบ stop นะครับ แล้วก็แสดงข้อความนะครับ ตามที่กำหนดว่าไม่พบภาพบทภาพไม่พบภาพยนตร์ที่ท่านเลือกนะครับ ก็คือข้อความทั้งเราเนาะแล้วก็เลือกตรงนี้ให้ถูกต้องนะครับ ก็คือทำในส่วนของตัว validate ตรงนี้นะครับ ขอเป็น stop นะครับ แล้วก็จะต้องมีข้อความตามที่อาจารย์พูดเมื่อกี้อยู่ตรงนี้นะครับ พอเราทำเสร็จนะครับ เราจะต้องอย่างเร็วก็คือทำเสร็จหนึ่งช่องนะครับ เราก็ก๊อปมาวางข้างล่างนะครับ ตามที่เราต้องการ เพราะหลังจากนั้นเราเองก็สามารถจะเลือกนะครับ ข้อมูลเหล่านี้ได้ละนะครับ นี่คือลักษณะงานของพวกเราที่จะให้ทำนะครับ อื่นๆก็มีการตกแต่งคอลัมน์นะครับ เป็นลักษณะ number รายได้นี่ก็จะต้องเป็น number นะครับ เราก็จัดการข้อมูลตรงนี้นะครับ ให้เป็น number ขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะมีที่ให้เราจัดอยู่แล้วนะครับ พอเป็น number เสร็จปุ๊บ มันก็จะอยู่จุดจุดหนึ่งนะครับ เราก็ต้องค่อยมาสังเกตว่าแล้วข้อมูลจะมีอะไรที่แตกต่างกัน ตรงนี้มันจะไม่ใช่ number ธรรมดานะครับ ลองดูดีๆนะ มันจะเป็น number ที่มีมูลค่าเงินนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามาอาจจะจัดหน้าจอใหม่นะ สิ่งที่อยู่ตรงนี้นะครับ แทนที่ว่าจะเป็น number ธรรมดาเสร็จปุ๊บไม่ใช่ครับ มันจะเป็นการจัดการที่เป็นลักษณะของ currency แทนนะครับ หรือถ้าไม่แน่ใจกลับมาในส่วน currency ครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนสกุลเงินให้เป็นบาทไทยนะครับ ตรงเนี้ยนะครับ ตัว B ถ้าอาจารย์จะไม่ผิดนะครับ หรือว่าถ้าเปิดต้องมานั่งหา ถ้าไม่ใช่แบบตัวนี้ก็ต้องไปหา symbol ที่เป็นลักษณะของเงินบาทนะครับ ไทยบาท ลองหาดูเนาะ อาจารย์หาตรงนี้ไม่เจอละ โทษทีนะครับ ก็ลองหาละกันนะครับ แล้วก็การแสดงผลของมันก็ให้อยู่ในรูปแบบของตัวที่กำหนดเงื่อนไขเหล่านี้นะครับ ส่วนวันที่นะครับ ส่วนวันที่ก็ผมว่าเราสองคนน่าจะนะครับเริ่มคุ้นกับมันละนะครับ วันจดทะเบียนนะครับ ให้แสดงอยู่ในรูปแบบของตัววันเดือนปีนะครับ เราก็น่าจะชินกับมันเนาะนะครับ ในการจัด format วันที่ตรงนี้นะครับ ให้อยู่ในรูปแบบของตัว date นะครับ แล้วก็กำหนด detail เพิ่มเติมเนาะว่าเป็น date แล้วมันก็จะต้องเป็นภาษาไทยนะครับแล้วก็แสดงผลเป็นวันเดือนปี อย่าลืมนะครับ กดโอเคดูครับ อันนี้ยังเป็นคริสตศักราชอยู่ครับ เราก็จะต้องเปลี่ยนตัวนี้ให้เป็นพุทธศักราชนะครับ ก็คือกลับไปแก้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะตัวเลขที่ได้มาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ พอเปลี่ยนเสร็จผิดนะครับ ตัวเลขที่ได้มามันก็ยังเป็นอาจจะเป็นตัวเลขแบบสุ่มนะครับ เพราะเราจะดูงงว่าเอ๊ะมันไม่ใช่ความจริงหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับ Jan 2012 นี่ฮะก็จะได้วันที่ต่างๆเข้ามานะครับ ตามที่เรากำหนดในรูปแบบนี้นะครับ ส่วนอื่นๆครับ ก็นักศึกษาก็เริ่มทำเป็นแล้วเนาะการกำหนดนะครับอ๋อเรื่องการซอสนะครับ ก็จัดการซอสเป็น 2 คอลัมน์นะครับ ก็คือซอสตามประเภทต่างๆก็จะมีอยู่ แล้วก็นะครับจัดรูปแบบการพิมพ์ที่เหลือก็เป็นการจัดรูปแบบการพิมพ์ละ ซึ่งเราจะเริ่มคุ้นหน้าคุ้นตากับมันแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามอาจารย์ได้นะครับ จะจัด guideline ให้ในการทำแลบนะครับขอให้ทุกคนสนุกการทำแลบนะครับ สวัสดีครับ